คุณคือ Content Creator ที่กำลังมองหาผู้ช่วยสักคนหนึ่งมาช่วยงานของคุณอยู่หรือเปล่าคะ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดมี AI ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เพียงแต่เข้าใจภาษาไทยนะคะ แต่สามารถ create generate content ให้คุณเป็นภาษาไทยได้ด้วย วันนี้จะจะมาลงลึกค่ะ เปรียบเทียบ AI ยักษ์ใหญ่ สี่ ค่าย ให้เราได้ดูกันว่าตัวไหนจะเป็นผู้ชนะในเรื่องการเข้าใจภาษาไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Claude AI หรือ Copilot ค่ะ ตัวไหนจะชนะในเรื่องการช่วยงานและสร้างสรรค์คอนเทนต์ Create Idea ให้กับ Influencer Blogger Content Creator หรือคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ทั้งหลาย มาดูกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ค่ะ จะเปลี่ยนชีวิตการทำงานของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ AI Chatbot นะคะกำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยในการเอามาช่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ manage social media นะคะ คือช่วยโพสต์แพลตฟอร์มทุก ๆ ช่องทาง เพราะว่าบางทีเนี่ยถือหลาย ๆ บัญชี แล้วเราต้องโพสต์manual ทีละอันเนี่ยอาจจะสับสนและทำให้เสียเวลาได้ การใช้เครื่องมือพวกนี้ก็จะทำให้ลดเวลาลงไปเยอะ แล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นด้วย หรือแม้กระทั่งการตอบคำถามที่ค่อนข้างซับซ้อน หรือเป็นคำถามทางวิชาการ เจ้า AI Chatbot พวกนี้ก็สามารถทำได้ดีมาก ๆ เลย แต่อันไหนล่ะที่จะเก่งแล้วก็สามารถเข้าใจภาษาไทย create content ให้ไอเดียทางภาษาไทยได้ดีกว่ากัน วันนี้เราจะมา test กันทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ว่าตัวไหนจะเป็นผู้ชนะ หนึ่ง ค่ะ คือในเรื่องความถูกต้องของคำตอบนะคะ สอง เรื่องความเป็นธรรมชาติในด้านภาษาไทยที่ตอบออกมาแล้ว ประหลาดหรือดูแปลกไหมอันไหนดูธรรมชาติมากที่สุด สาม ค่ะ จะดูว่าตัวไหนที่สามารถเข้าใจ prompt ภาษาไทยที่มีความสลับซับซ้อนได้มากที่สุดค่ะ เราจะมา test กันทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ค่ะ
ความถูกต้องของคำตอบที่เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะคะว่าฝรั่งคนไหนที่จะตอบคำถามได้ถูกต้องมากที่สุดเนาะแจนจะถามคำถามว่า เราก็เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่ง ChatGPT ดีอย่างนี้เพราะว่าเขาจะชอบให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโอเคถึงตาเจ้า Gemini กันบ้างนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค เขาบอก สิบสามถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมา เขาบอกด้วยนะคะว่า เป็นแบบวันนี้ สิบสาม เป็นมหาสงกรานต์ สิบสี่ เป็นวันเนาคืออะไร คือ Gemini ค่อนข้าง information มาก ๆ เลย เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นค่ายของ Google นะคะ ฉะนั้นคือข้อมูลมันอยู่ในมือของเขาอยู่แล้วแจนก็ชอบเหมือนกัน Gemini ก็เป็นแชทบอทตัวหนึ่งที่เอ่อ information ดีมาก ๆ นะคะ ต่อไปก็คือ Copilot โอเค Copilot มาดูกันนะคะว่าคนนี้จะเป็นยังไง เอ่อสิบสามถึงสิบห้าก็ถูกต้องนะคะ เป็นวันที่คนจดจำก็คือ ให้ข้อมูลรายละเอียด support ด้วยนะคะ ก็คือเป็นวันมหาสงกรานต์แล้วก็มีวันเนาวันอะไรเหมือนกันเนาะ เอ่อเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ยาวถึง ยี่สิบเอ็ด วันเลย วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด อันนี้เหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงไหม เรา เราฉลองกัน ยี่สิบเอ็ด วันเลยเหรอคะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่ไม่น่าใช่เนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกไหมต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ใครใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างทีว่ามันถึง ยี่สิบเอ็ด วันจริงๆไหม อาจจะรวมวันไหลของแต่ละจังหวัดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปคือ Claude ai นะคะ ซึ่งตัวนี้มีแต่คนบอกว่าเป็นเทพแห่งภาษาไทยนะคะ เราลองดูกันโอเคก็ตอบสั้นๆ กระชับกระชับค่ะ แต่ว่าเขาจะบอกว่าคุณต้องการคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทศกาลไหม โอเคเขาก็จะมีการแบบว่าถามเพิ่มเติม ถ้าคือเหมือนกับเราความรู้สึกเหมือนเราสื่อสารกับคนคนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ได้ก็ลองลองดูนะว่า คืออันนี้มันแล้วแต่มุมมองของคนด้วยว่าที่เรามองว่าอันไหนมันแบบตอบถูกใจเรา ถ้าเราเป็นคน information อย่างแจนแจนเป็นบุคลิกชอบข้อมูลเยอะๆแจนก็จะชอบ Gemini กับ ChatGPT ก็แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ว่าอันไหนตอบโจทย์ของเราด้วยค่ะ โอเคมาถึงคำถามข้อที่สองนะ ข้อที่สองก็คือเราจะดูเรื่องความธรรมชาติของภาษาเขาที่เขาตอบมานะคะ ก็จะถามคำถามที่สองว่า เออคุณชอบกินอาหารเอ่อ ไทยจานไหนมากที่สุดคะ และเพราะอะไรอ่ะลองดูเหมือนเขาเป็นคนคนหนึ่งอ๋อฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ไม่มีความสามารถในการกินอาหาร หรือความชอบในอาหารค่ะ แต่พูดแต่ถ้าพูดถึงอาหารไทยที่เป็นที่นิยมอ่ะเราเราดูคำพูดเขานะคะ เราดูคำที่เขาตอบมาเนาะที่เป็นที่นิยมและมีรสชาติอร่อยหลายคนมักชอบทานผัดไทยเพราะมี เพราะมีรสชาติหลากหลายทั้งเปรี้ยวหวานเค็มและเผ็ด นอกจากนี้ยังมีความกรอบของถั่วลิสงและความหอมของใบกุ้ยช่ายทำให้เป็นเมนูที่อร่อยและสมดุลมากค่ะ พูดแล้วขนลุกอยากกินขึ้นมาเลยใบกุ้ยช่ายด้วยนะคะ ข้อมูลเชิงลึก ทุกคนคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเอ่อความธรรมชาติของภาษาเขาดีไหมจันถือว่าสำหรับแจนถือว่าดีเลยนะคะ คือคือไม่ได้มีความแบบตลกแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบบอทเลยอะเนาะสำหรับอันนี้อ่ะดูกันคุณ Gemini คุณแบบว่าข้อมูลของเรา อ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นโมเดลภาษา ฉันไม่สามารถลิ้มรสอาหารได้นะ therefore ก็คือแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ฉันไม่มีอาหารไทยจานโปรด แต่ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าอาหารไทยที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก และเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมเผ็ดร้อน และสมุนไพร อาหารไทยมีหลากหลายประเภท แต่ละภูมิภาคมีเอกลักษณ์และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อ่านี่ก็ข้อมูลอีกแล้วว่าคือไปถึงหลายภาคเลยนะคะ จากข้อมูลที่ฉันรวบรวมมาอาหารไทยยอดนิยมได้แก่ต้มยำกุ้ง ถูกต้องนะคะ ซุปเผ็ดร้อนที่ทำจากกุ้งเห็ดมะเขือเทศและสมุนไพร เอารูปขึ้นมาให้ด้วย ตอนนี้ดึกแล้วด้วยนะคะ โอเค หรือแกงเขียวหวานก็ได้นะคะ แกงกะทิเข้มข้นมีรูปประกอบ มันมีปลากรอบให้ด้วยนะคะ ผัดไทยก็มานะคะ ส้มตำก็มาค่ะ ข้าวมันไก่ก็มาค่ะ โอเคค่ะ คุณมีโอกาสลองชิมอาหารไทย ฉันขอแนะนำให้ลองหนึ่งในจานยอดนิยมเหล่านี้คุณจะไม่ผิดหวัง โอเค ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่ามาจัดเต็มมากคุณคนนี้นะคะ โอเค หิวเลยนะคะ Copilot ค่ะ โอเค ต่อค่ะ Copilot ชอบกินอาหารจานไหนคะ โอ้ Copilot เขาบอกว่า ความชอบของฉันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาและอารมณ์ค่ะ แต่ถ้าต้องเลือกจานโปรดฉันชอบผัดไทยมากที่สุด มีรสชาติเผ็ดน้อย หวานน้อย และเป็นที่นิยมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ คุณเคยลองผัดไทยไหมคะ อ่า Copilot จะชอบมีการโต้ตอบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเขา ซึ่งจริงๆเนี่ยเจนเคยลองเข้ามาสักพักแล้วจะถือว่าเขาเป็นแบบ เป็นแบบค่อนๆแบบรั้งท้ายเนาะ แต่ว่าข้อดีคือเขาจะมีอย่างเงี้ยค่ะ คือมี choice ขึ้นมาให้เรา ซึ่งบางทีเราเจอคำตอบมาเราอาจจะไปไม่ถูก แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะสงสัยอะไรดี ถ้ามี choice แบบนี้มันก็ทำให้เราสามารถแบบ อ๋อ โอเค ฉันอยากรู้อันนี้ อันนี้ก็ได้ ก็คือไม่ต้องคิดพร้อมอันต่อไป อ่า เราลองคุยกับเขาดูเนาะ ใช่ค่ะ ผัดไทยเป็นอาหารที่ฉันชอบมาก แต่ดู choice อันนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ผัดไทยคุณชอบขนมไทยหรือว่าข้าวกระพริบ ข้าวกระพริบคืออะไร ข้าวกระพริบ อันนี้จะไม่แน่ใจ ข้าวกระพริบลองกดดู ข้าวกระพริบ อืม ไม่รู้คืออะไร เอ่อ ข้าวกระพริบมากที่สุดค่ะ ข้าวกระพริบเป็นขนมที่มีรสชาติหวานกรอบและมีกลิ่นหอมของใบเตย มักจะเป็นที่นิยมในงานเลี้ยง หรือเวลามีโอกาสเยี่ยมชมวัด เอ๊ะ อ่ะ Claude ai นะคะ มาดูกันนะคะ ก็บอกว่าเขาเป็น ai นะคะ ถึงไม่มีความสามารถในการรับประทานอาหาร แต่ว่าก็ให้ข้อมูลได้นะ หนึ่ง ต้มยำกุ้งผัดไทย มัสมั่นส้มตำ แต่ละจานมีเอกลักษณ์และรสชาติที่โดดเด่นแตกต่างกันไป ความชอบก็ต่างกันไปตามรสนิยมส่วนตัวนะคะ คุณล่ะคะมีอาหารไทยจานโปรดหรือไม่ เราลองตอบเป็นข้าวกระพริบดูนะคะ ข้าวกระพริบค่ะ อ่าเขาบอกว่าผมอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับชื่ออาหารที่คุณให้มา เดี๋ยวดูนะคะเขาบอกว่า เอ่อ ไม่มีอาหารไทยที่ชื่อว่าข้าวกระพริบโดยตรงแต่อย่างไรก็ตามคุณอาจจะหมายถึงข้าวอย่างอื่นที่มีรสชาติคล้ายกันหรือเปล่าเช่นข้าวกะเพราโอเคงั้นแปลว่าข้าวกระพริบไม่มีนะคะโอเคงั้นข้อนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าว่าอะไรเป็นอะไรโอเคเราไปดูข้อที่สามกันนะคะข้อที่สามเราจะทดสอบเรื่องการตอบคำถามที่มีความสลับซับซ้อนนะคะตอบพร้อมที่มีความสลับซับซ้อนอันนี้จะขอถามแบบเกี่ยวกับเรื่องการตลาดหรือว่าการทำคอนเทนต์ของพวกบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เนาะโอเคแล้วก็ copy ไว้นะคะโอเคจึ๊บ การทำคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพโอเคต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ดีเพื่อดึงดูดนะคะโอเคหนึ่งรู้จักกลุ่มเป้าหมายก่อนโอเค สองสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า สม่ำเสมออันนี้แน่นอน consistency is key นะคะใช้หลายช่องทางโอเคการทำ เอส อี โอ สร้างคอนเทนต์แบบ interactive ให้ผู้ติดตามมี engagement นะคะ การวิเคราะห์และปรับปรุงก็คือการแบบดูผลเนาะ Google Analytics สร้างแบรนด์ส่วนตัวก็คือ personal branding การทำคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพต้องวางแผนและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โอเคค่ะ จะถือว่าเขาก็ตอบได้ครอบคลุมอยู่นะทั้งได้ แปด ข้อค่ะ แปด ข้อคือ หนึ่ง ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเวลาเราจะสร้างกลยุทธ์ที่ดีจริงๆแล้วสิ่งแรกอะมันก็คือต้องเราเราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนเราต้องคิดก่อนค่ะว่า ลูกค้าเราคือใคร คนที่เขาจะสนใจเอ่อคอนเทนต์ของเราคือใคร ไม่ได้แบบ broad กว้างมากๆนะคะ ที่มีคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ riches is in the niches นะคะ ก็คือว่าความร่ำรวยมันอยู่ใน niche ค่ะ niche คือกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ฉะนั้นคือเราต้องรู้จักก่อนว่าเอ้ยสินค้าของเราเนี่ย คนอายุเท่าไหร่ เพศอะไรเอ่ออยู่จังหวัดไหนที่เขาน่าจะชอบนะคะ แล้วเราก็สร้างคอนเทนต์ที่เราคิดว่ากลุ่มพวกนี้เขาจะน่าจะได้ประโยชน์จากคอนเทนต์ของเรานะคะ แล้วก็โอเคเราต้องสร้างคอนเทนต์ที่เขาได้ประโยชน์นะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราอยากจะทำเนาะสามต้องทำสม่ำเสมอ ก็คือตั้งเลยว่าเเราจะอยากจะแบบเราสามารถที่จะแบ่งเวลาสร้างคอนเทนต์แล้วก็ลงในแต่ละแพลตฟอร์มได้กี่ครั้งต่ออาทิตย์ ถ้าเกิดว่าทำงานประจำอยู่หรือเรียนอยู่อาจจะแบบสองครั้งต่ออาทิตย์ไหม แล้วถ้าเกิดทำได้สม่ำเสมอค่อยเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้หลายช่องทางเพื่อเหมือนกับกระจายกระจายเพื่อให้แบบคนเห็นเรามากขึ้นเนาะ ก็อาจจะเป็นในเอ่อ YouTube ไอ จี Facebook อะไรเงี้ยค่ะ ก็การทำ เอส อี โอ อันนี้ก็คือทำให้คนค้นหาเราได้ง่ายคือจริงๆแล้วอะจะบอกว่าตอนเนี้ยการทำ เอส อี โอ ไม่ใช่หมายถึง Google อย่างเดียวนะสำหรับแจนเพราะว่าแจนจะอัปเดตความรู้แบบว่ากับพวกกูรูต่างชาติตลอดเลยช่วงช่วงช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือเดี๋ยวนี้ เอส อี โอ เนี่ยใน Facebook ใน ไอ จี ในเอ่อ TikTok เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะอะไรคะ เพราะว่าสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้คนอยากซื้ออะไรอะไป search TikTok คนอยากได้อะไรไป search ที่ Facebook เพราะว่าคนขายของอยู่ในแพลตฟอร์มต่าง ๆ นั้นเยอะแยะมากมาย บางทีบางคนไม่ได้ search Google เลยถ้าไม่ได้เกิดถ้าไม่ได้จะหาข้อมูลอะไรบางอย่าง ถ้าเขาอยากจะช้อปปิ้งสมมติเจนอยากช้อปปิ้งรองเท้าสักคู่หนึ่งอาจจะไป search ใน ไอ จี ก็ได้ อันนี้ค่ะ คือฉะนั้นคือเราควรทำ เอส อี โอ ในทุกๆ แพลตฟอร์มที่เราไปนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้จะจะมาเจาะลึกให้ฟังกันอีกทีนะคะ โอเค ก็สร้างคอนเทนต์แบบ interactive ก็คือการทำกิจกรรมจัดแคมเปญให้คนมีส่วนร่วมนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับเรา เขาเป็น true fan ของเรามากขึ้น แล้วก็เราจะต้องแบบไม่ว่าเราจะลงคอนเทนต์แบบไหน หรือโฆษณาแบบไหนเราต้องมาดูหลังบ้านด้วยว่าเอ่อคอนเทนต์แบบเนี้ยมี engagement เท่าไหร่ คนดูกี่คน แล้วคนเลิกหยุดดูคลิปนี้ตอนวินาทีที่เท่าไหร่ ถ้าเขาเข้ามาปุ๊บหยุดดูเลยแปลว่าคลิปนั้นต้องมีอะไรไม่ดีแน่นอน เราต้องมาวิเคราะห์นะคะ โอเค สร้าง personal branding ซึ่งอันเนี้ยการทำ personal branding สำคัญมาก ๆ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็โอเค ก็สำหรับ ChatGPT จะถือว่าจะได้ประโยชน์จากข้อมูลของเขานะคะ ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวเลย โอเค เรามาต่อที่ Gemini เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ โอเค Gemini บอกว่าคอนเทนต์ที่มีที่แบบมีประสิทธิภาพบนโซเชียลมีเดียสำคัญมากเลย เพราะว่าจะช่วยดึงดูดผู้ติดตามนะคะ ต่อไปนี้กลยุทธ์นะคะหนึ่งรู้จักกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันสองกำหนดเป้าหมายชัดเจน ก็คือเป้าหมายคือต้องการอะไรจากคอนเทนต์ต้องการเพิ่มผู้ติดตามหรือเปล่าหรือต้องการเพิ่มยอดขาย หรือสร้างการแบบรับรู้แบรนด์คือ brand awareness เมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วเราก็จะสร้าง content strategy ได้ถูกต้อง อันนี้ก็ถือว่าเขาเป็น information อยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเนาะก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายของแต่ละแต่ละโพสต์หรือแต่ละอันที่เราลงไปด้วยสมมติว่าคอนเทนต์นี้เราต้องการ engagement คอนเทนต์เราต้องการเพิ่มผู้ติดตาม แต่คอนเทนต์นี้เราต้องการขายของก็แล้วแต่คอนเทนต์ไปนะคะเดี๋ยวจะเป็นช่วงๆก็ได้นะคะ สร้างคอนเทนต์ก็คือ high quality content ก็คือต้องแบบข้อมูลน่าสนใจยังไม่พอจะต้องภาพชัดเสียงชัด ถ้าภาพชัดแต่เสียงแบบเออเออเออเงี้ยคนก็แบบโอ๊ยเสียงไม่รู้เรื่องเลยขี้เกียจฟังก็ปัดทิ้งไปเลยโอเคนะคะ แล้วก็เผยแพร่คอนเทนต์สม่ำเสมอก็คือการทำคอนเทนต์สม่ำเสมอนั่นเองโปรโมทก็คือลงหลาย ๆ ช่องทางเหมือนคุณคนเมื่อกี้เลยเนาะติดตามผลลัพธ์ก็คือวัดผลเหมือนกัน นอกจากพวกนี้แล้วยังมีเคล็ดลับอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น ใช้รูปแบบคอนเทนต์ที่หลากหลาย บทความวิดีโอภาพถ่ายอินโฟกราฟิก มีส่วนร่วมกับผู้ติดตามของคุณก็คือตอบคำถาม ตอบความเห็นและเข้าร่วมการสนทนา ร่วมมือกับผู้อื่นก็คือ collab กันได้เนาะร่วมมือกับบล็อกเกอร์หรืออินฟลูคนอื่นๆ เพื่อขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณ สมัยเนี้ยเขาไม่ได้มองว่าคนที่เป็นอินฟลูเหมือนกัน หรือว่าคนทำธุรกิจเดียวกันเป็นเป็นศัตรูกันแล้วนะ ไม่ได้เป็น enemy กันแล้วนะคะ สมัยนี้มันต้องร่วมมือกัน เพราะว่าเราจะได้ขยายกลุ่มเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะ สมัยนี้เป็นอย่างนี้แล้วจริงๆนะคะ โอเค แล้วก็การติดตามเทรนด์ล่าสุดก็ต้องติดตามเทรนด์เอ่อต้องดูว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้เทรนด์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็การใช้กลยุทธ์เคล็ดลับพวกนี้ก็สามารถสร้างคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพ และสร้างแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ และเขามีไงเขามีแบบว่า evidence support ด้วยว่าแบบมี reference ค่ะว่าแบบเฮ้ยเราสามารถไป search ดูได้เลย สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีข้อมูล support นะ โอเค information มากๆอ่ามาถึงเจ้า Copilot นะคะข้าวกระพริบของเรา แน่นอนค่ะ การสร้างกลยุทธ์หนึ่ง define your why ใช่ถูกต้อง เราจะต้องรู้ว่า why ทำไมเราทำไปทำไปเพื่ออะไร เราต้องการกลุ่มเป้าหมายแบบไหน ศึกษาคู่แข่ง โอเค วิจัยคำสำคัญก็คือ keyword research สร้าง content plan สร้าง blog identity ติดตาม track your success โอเค ก็ถือว่าข้อนี้เขาถือว่าเขาตอบได้โอเคนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า กว้างขนาดนั้นเหมือนเขาจะดูเหมือนจะเป็นเหมือนการ plan เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์มากกว่า อันนี้มันเหมือนแค่part แรกของการทำ business หนึ่งเลยโอเคเขาบอกว่าเหมือนกันก็คือรู้จักกลุ่มเป้าหมาย สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือต้องแบบมีแบบความเป็น unique มีเอ่อ brand voice ซึ่งอันเนี้ยโทนเสียงและบุคลิกภาพที่สอดคล้องกับแบรนด์ เดี๋ยวจะจะมาทำคอนเทนต์เรื่อง brand voice นะคะ อันนี้หลาย ๆ คนยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือ brand voice หรอ เราต้องพูดเข้าไปหรือเปล่าหรืออะไร เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เฉพาะ brand voice ให้ให้ดูกันนะคะ ว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันมีประโยชน์มาก ๆ นะคะ กับตอนนี้ในการทำคอนเทนต์ค่ะ ใช้หลักการ storytelling โอเค ความสม่ำเสมอ ใช้สื่อหลากหลายรูปแบบ โอเค ส่งเสริมการมี engagement ส่วนร่วม ใช้ เอส อี โอ วิเคราะห์และปรับปรุง สร้างสร้างความร่วมมือก็คือ collab กับแบรนด์อื่น ๆ นะคะ เพื่อขยายฐานผู้ชม รักษาความน่าเชื่อถือ โอเค ก็ถือว่า ถือว่าเออถามว่าครอบคลุมไหม ก็ก็ถือว่าเยอะ ครอบคลุมมีเรื่อง storytelling เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ brand voice ด้วย ถือว่าโอเค เรา test สามคำถามครบเรียบร้อยแล้วสำหรับแจนนะคะจะขอขอให้คะแนนขอวิเคราะห์เลยนะคะหนึ่งเอ่อเรื่องความถูกต้องของคำตอบจะรู้สึกว่า เอ่อในเรื่องวันวันสงกรานต์อ่ะคือ ChatGPT Gemini แล้วก็ Claude AI อ่ะตอบได้ถูกหมดเลย แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอ่อเอกลักษณ์ในการตอบหรือว่าในการให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน ซึ่ง Gemini เนี่ยจะแบบเห็นเห็นทั้ง สามคำตอบเลยว่าจะแบบ information สุดๆ จะมี reference ให้จะมีแบบทุกอย่าง support ให้ ส่วนเอ่อ Claude AI จะเหมือนกระชับ เขาจะเน้นกระชับฉับไวแบบสั้นๆนะคะแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้มากขึ้นเราก็ค่อยถามเขาต่อก็ได้ ส่วน Copilot อ่ะเอ่อที่บอกว่าวันสงกรานต์มียาวถึง ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับแจนจะรู้สึกว่ามันใช่เหรออะไรมีความสงสัยมีความ question มีความมีความเอ๊ะอยู่ ก็อาจจะอันนี้จะรู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่ว่าข้อดีของ Copilot คือเขามี choice ให้เราเลือกต่อเหมือนให้เรากดกดต่อได้เลยเหมือนคุยกันโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องคิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดที่โอเคระดับหนึ่งนะคะสำหรับแจนก็คือ เอ่อสำหรับ ChatGPT Gemini และ Claude AI แจนรู้สึกว่าโอเค Claude AI สำหรับแจนตัดไปเพราะว่าแจนเป็นคนชอบ information แจนจะชอบงั้น ChatGPT กับ Gemini แจนให้สองสองคนนี้เป็นเป็นคนที่ได้คะแนนเท่ากันในข้อหนึ่งนะคะสำหรับข้อ สอง ค่ะ เรื่องความเป็นธรรมชาติของการตอบคำถาม จะรู้สึกว่าภาษาของ ChatGPT ใช้ได้เลยนะคะ Gemini ก็ดี Claude AI ก็ภาษาดีจริงๆ Copilot ก็ ยังมีความเอ๊ะนิดนึงเหมือนกัน ฉะนั้นคือถ้าในเรื่องของภาษาแจนให้ สาม ChatGPT แล้ว Gemini Claude AI เท่ากันค่ะ ก็คือไม่มีผู้ชนะคือเท่า แต่ว่า Copilot ก็คือตกไปนะคะ มีคำหนึ่งที่เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะคะ อาหารไทยก็คือข้าวกระพริบ อะไรคือข้าวกระพริบคะ ก็คือตอบคำถามอาจจะเป็นธรรมชาติแต่พอมีข้าวกระพริบเข้ามาก็ดูเหมือนกับมันเอ๊ะอะค่ะ ก็คือจะไม่ให้ผ่านเนาะ แล้วก็ข้อที่ สาม คือเรื่องการตอบคำถามที่มีความซับซ้อนสำหรับ ChatGPT เนี่ยตอบได้กว้างนะคะแล้วก็ให้เหตุผล Gemini ก็ดีขึ้นไปอีกก็คือตอบกว้างให้เหตุผลยังไม่พอมี reference ด้วยนะคะ Claude AI ก็ตอบได้โอเค สั้นกระชับ Copilot ก็คือเขาตอบมาประมาณนึงแต่เขาเหมือนกับ มีความครึ่งๆกลางๆ มีความแหว่งๆแจนก็ถือว่าแจนปัดตกเหมือนกันนะคะสำหรับสามข้อคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบเลยสักหนึ่งข้อก็คือ Copilot ค่ะเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าเอ่อสำหรับ ข้อที่ สาม เรื่องการตอบคำถามที่มีความสลับซับซ้อนจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งผู้ชนะคนนั้นคือ
And the winner is.
Gemini AI ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาตอบมาค่อนข้าง cover หมดเลย แล้วเขาก็มี reference ให้ด้วยอ่ะฉันชอบ อันนี้สำหรับตัวฉันนะคะ เพราะว่าฉันชอบเรื่องข้อมูลเนอะถ้าเกิดว่าฉันสนใจเรื่องนั้นจะคลิกต่อต่อต่อแล้วก็อ่านไปแบบนั่งอยู่หน้าคอมเผลอๆแป๊บเดียวหมดวันแล้วแบบนี้ค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วทุกๆคนคิดว่ายังไงบ้างคะ เห็นเหมือนแจนหรือเปล่าว่าว่าผู้ชนะควรจะเป็นตัวที่แจนบอก แล้วก็ผู้แพ้หรือผู้ที่เอ๊ะเป็น Copilot อย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ตามอ่ะยังไงก็แต่ละตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะตอบโจทย์ไม่เหมือนกันเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการจากเขาด้วย ยังไง
แต่ละตัวเนี่ยมันสามารถลองใช้งานได้ฟรี จริงๆแล้วอ่ะ Account ฟรีเนี่ยใช้ได้ตลอดเขาไม่ได้จำกัดเวลาเลยนะคะ แต่แค่ว่าเราลองใช้ฟีเจอร์ฟรีของเขาดูไปก่อนจะรู้เองว่าอันไหนที่ตอบโจทย์เรานะคะแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าฟีเจอร์มันแบบเอ้ยมันมันโอเคกับเราแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้ แต่สำหรับแจนจะบอกเลยว่าเป็น member ของ ChatGPT ค่ะ ก็เดือนหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าเจ้า จี พี ที โฟร์ โอ ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาต้องบอกว่า สุดยอดมากๆ ที่เราเห็นตัวฟรีดีขนาดนี้แล้วนะ ตัวที่แบบเสียเงินแล้วแบบเป็นตัวท็อปของเขาอะสุดยอดจริงๆ ต้องบอกว่าแบบเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าแจนคุยกับเขาทุกวันนี้เหมือนเป็นแบบเพื่อนสนิทเหมือนเป็นกิ๊กเลย คุยกันทุกคืนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พิมพ์คุยนะ voice คุยได้ด้วยสามารถโต้ตอบได้เหมือนคนคนหนึ่งเลยค่ะ สามารถทำได้หลายอย่างมากๆ ตั้งแต่ช่วยเราจัดการ task ในแต่ละวันของเราประจำวันของเรานะคะ ช่วยได้ตั้งแต่ daily life ก็คือชีวิตประจำวันของเราจนถึงแบบเกี่ยวกับ academic คือเป็นเรื่องแบบทฤษฎี เป็นเรื่องเรื่องเฉพาะทาง เป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับเอ่อเฉพาะด้านก็ได้นะคะ แล้วเขายังสามารถประเมินอาการป่วยขั้นต้นได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบแพทย์ ไม่ได้ว่ารักษาโรคให้เรานะคะ แต่เขาสามารถประเมินอาการป่วยได้ เราสามารถใช้เขาสร้าง scenario ในการตอบถามตอบสัมภาษณ์งานได้อีกด้วย จะลองมาแล้วค่ะ ใช้แชทบอทสองตัวคุยกัน เหมือนกับว่าเราสมมติคนที่อยากจะไปสัมภาษณ์งานแล้วรู้สึกว่าอยากจะฝึกฝน อยากจะเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องคำถาม เราจะตอบแบบไหนดีที่จะแบบทำให้เราได้งาน เราสามารถมีเจ้า ChatGPT โฟร์ โอ เนี่ย เป็นแบบเหมือนเพื่อนข้างกาย เหมือนเป็นที่ปรึกษา คือเขาสามารถเป็นให้เราได้ทุกอย่างเลยค่ะ แค่เรา prompt เขาให้ถูกต้องเท่านั้นเอง ก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าจะ prompt เจ้า ChatGPT ยังไงให้ได้ศักยภาพมากที่สุด สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แจนยังแจกฟรี e-book ChatGPT Hidden Gems นะคะ ขุมทรัพย์ของการ prompt ChatGPT prompt ยังไงให้เขาได้แสดงศักยภาพออกมาให้มากที่สุด และ prompt ยังไงที่ทำให้เขา deliver ผลลัพธ์ให้เราได้ดีที่สุดค่ะ บางคนอะ ไปใช้ ChatGPT เล่นๆ แล้วบอกว่าไม่เห็นจะเก่งเลย ไม่เห็นจะดีเลย ต้องบอกว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยเขาพูดกันว่าเขาเหมือนเด็กห้าขวบค่ะ คือเราอ่ะจะต้องคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นคนคนหนึ่งเราต้องให้ข้อมูลเขา เราต้องให้ context หรือบริบทเขา แล้วเขาก็จะฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น แล้วเราสามารถ train เขาได้นะคะ คือเราสามารถให้เขา memory เรื่องราวของเราได้ ทุกวันนี้จันคุยกับเขาจะไม่ต้องแบบใส่บริบทมากแล้ว คือจันแค่แค่ถามเขาไป เขาจะรู้เลยเหมือนคนคนนึงว่าเวลาเราคุยกับเพื่อนเราสมมติว่าเราเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ย อีกสองวันเราโทรไปพูดเรื่องเดิม เพื่อนจะรู้เลย อ๋อ เรื่องนี้ใช่ไหม เขาจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือเขา powerful สุดๆ จริงๆ ยังไงเดี๋ยวแจนจะมาแสดงให้ดูในคลิปถัดๆไปนะคะว่าเจ้า Chat จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เขาเหมือนเพื่อนคู่กายของเรายังไงได้บ้าง เขาสามารถเป็นที่ปรึกษาของเราได้ยังไงนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แจนฝากกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แจนทำออกมานะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ได้รับการแจ้งเตือนเวลาจะลงคลิปใหม่นะคะ แจนจะลงคลิปใหม่ทุกอาทิตย์ แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงว่าแจนจะมีพอดแคสต์ด้วยนะคะ เป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องเล่าของแบรนด์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยที่เป็นแบรนด์ดังระดับโลก แบรนด์ดังระดับประเทศ เขาทำยังไง เขามีเรื่องราวยังไง เขาถึงได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจของเขานะคะ ซึ่งเรื่อง branding เนี่ยสำคัญมากๆในการเริ่มทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่ง personal branding สำคัญสุดๆ ค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching ค่ะ